นะคะเพื่อนๆ หวานแล้วนะคะเนี่ย หวานจริงๆค่ะ หวานธรรมชาติเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องชิม
อืมหวานหวานจริง
หวานไหมหวานเนาะ
หวานหวานเลยอ่ะ
อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่หญิงนะคะ จะมาปลูกข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เพื่อนๆมาช่วยแม่หญิงปลูกด้วยคนนะคะ ไปค่ะไปปลูกกัน นี่นะคะเมล็ดแม่หญิงนับได้ห้าสิบห้าเมล็ด ห่อหนึ่งนะคะ ก็ เตรียมแปลงไว้แล้วนะคะ นี่พนาช่วยขุดให้ ฝั่งนู้นผักบุ้งแม่หญิงค่ะ <laughs> แปลงเล็กๆ นี่ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน ชี หลุมละสองเมตร ไม่ได้ลึกมากนะคะ ประมาณนี้ เจอในเจอในเฟซเพื่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็นแบบที่คลุกยานี่ก็คือจริงๆ ถ้าเราหา แหล่งพันธุ์ที่ไม่ต้องคลุกยาก็จะดีกว่าเนาะ เพราะเราทำเป็นแบบเกษตรอินทรีย์อ่ะ ก็ไว้ข้างหน้าค่ะ แม่หญิงจะต้อง ลองหาเมล็ดพันธุ์แบบที่ไม่คลุก ยาพวกนี้ดู นี่ค่ะ แม่หญิงหยอดหลุมละสองเม็ดนะคะ ทำแนวไปอย่างนี้นะคะ เว้นห่างกันประมาณหนึ่งคืบ เสร็จแล้วเราก็ ง่ายๆกบหลุมบางๆค่ะ ดินปลูกนี่แม่หญิงหมักเองนะคะ ก็จะใช้พวกเศษใบไม้เศษพืชในบ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วก็แกบดิบ แกบเผา กาบมะพร้าวสับละเอียด ปุ๋ยคอก อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำกันค่ะ อัปเดตข้าวโพดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดกันละ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ น่าจะขึ้นครบทุกหลุมแล้วนะคะ ที่เราหยอดไว้ อัปเดตข้าวโพดนะคะ สูงได้ประมาณหนึ่งคืบแล้วค่ะ แม่หญิงก็พยายามดู ศัตรูพืชก็คือน้องทากนะคะ ก็น่าจะรอดปลอดภัย ต้องตื่นแต่เช้าค่ะ แล้วก็มาคอยดูทาก เพราะทากก็หากินแต่เช้าเนาะ นี่ค่ะ หวังว่าตอนติดฝักเราจะรอดจากพวกหนอนพวกเพลี้ยอีกทีหนึ่งเนาะ อัปเดตข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นสูงแล้วนะคะ แต่ก็สูงไม่ได้เสมอกันทั้งแปลงเนาะ มีฝั่งเนี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาได้แดดมากกว่า ต้นก็เลยสูงกว่านะคะ ช่วงต้นเล็กกว่านี้ค่ะ เขาจะโงนเงนโงนเงนอะแม่หญิงก็ ขยุมดินขึ้นนะคะ เนี่ยทำให้เป็นแบบว่าโคนเขาแน่นๆหน่อย อย่างนี้ค่ะ ตำลึงแม่หญิงเก็บไว้นะคะ ไม่ถอนออก สวัสดีค่ะ อัปเดตข้าวโพดนะคะ ต้นนี้ก็สูงประมาณเอวแม่หญิงแล้วค่ะเนี่ย นี่ก็ยังมีต้นเล็กไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งตั้งแต่รอบแรกนะคะ วันนี้ว่าจะตัดละ นี่ค่ะ มาอัปเดตข้าวโพดกันนะคะ ตอนนี้สูงจะท่วมหัวแม่หญิงแล้วเนาะ นี่ค่ะ ข้าวโพดสีม่วงเนาะ การจะเป็นสีม่วงๆ แล้วก็นี่นะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ช่อดอกเขาก็จะมีอมสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ สักพักหนึ่งก็คงจะติดฝักนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แม่หญิงว่าแม่หญิงจะปลูกชิดกันไปหน่อย มาอัปเดตข้าวโพดกันค่ะเพื่อนๆ นี่ ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เมื่อเช้ารดน้ำต้นไม้แม่หญิงเห็น นี่ ก็เริ่มเป็นดอกหลายต้นแล้วนะคะ มาอัปเดตกันค่ะเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ก็เส้นๆขนเขานี่เริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะคะ จากอ่อนๆเนี่ย อ่อนๆแบบเนี้ยเขาจะเขียวๆ ครั้งแรกที่ปลูกข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ก็เรียนรู้ไปค่ะ นี่ เดี๋ยวครั้งหน้าก็ต้องดีกว่าครั้งนี้ เพื่อนๆคนไหนเคยปลูกแล้วมีคำแนะนำอ่ะ แนะนำแม่หญิงด้วยนะคะ ก็อยากปลูกเขาให้สวยๆได้ทานดีๆอะเนาะ วันก่อนนู้นลมแรงค่ะ เขาล้มอ่ะ พอจับๆดูแล้วไม่กล้ายกเขาขึ้นกลัวเขาหัก ก็เลยปล่อยให้นอนอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ แม่หญิงจะมาหักข้าวโพดให้เพื่อนๆดูนะคะ มาลุ้นไปพร้อมแม่หญิงเนาะ ก็คือฝอยเขาอะค่ะ แก่จัดเต็มที่แล้วนะคะ ฝักเนี้ย ฝักเนี้ยค่ะ คือหักได้ ฝักเนี้ยเราก็รออีกสักหน่อยนะคะ อันเนี้ยคือยังอ่อนอยู่ค่ะ นี่อ่อนๆก็คือจะเขียวๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปหักฝักนี้กันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ รุ่นนี้จะหักได้สองฝักนะคะ ที่เขาโตมาพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้เขาน่าจะได้แดดจัดเต็มที่นะคะ ก็มาลุ้นไปพร้อมแม่หญิงค่ะ ครั้งแรกในการปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดทับทิม ครั้งแรกนะคะเนี่ย <laughs> เราจะมาดูว่าเป็นพันธุ์ไร้เมล็ดหรือเปล่านะคะ เปิดไปพร้อมๆกันเลย หน้าบัตรนาวค่ะ โอ้ย เอ่อ ผลผักผลไม้ที่เป็นสีม่วงนะคะ เขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากนะคะ แม่หญิงก็เลยลองคิด เอ่อ คิดว่าอยากจะลองปลูกดูนะคะ อุ้ยดูดีนะเพื่อนๆเนาะ มาอยู่ มีผัก มีเม็ดอยู่ค่ะ โอ้ยฟันหลอ บ้านแม่หญิงเรียกฟันหลอนะคะเพื่อนๆ อาจจะยังอ่อนไปนะเนี่ย สีม่วงยังไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวฝัก ฝักนู้นแม่หญิงจะยังไม่เก็บ นี่อาจจะใจร้อนเนาะ มันครั้งแรกของเราอะค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยเนาะ เนี่ย โอ้ยสีสวยมาก ฝักแรกนะคะ ถึงจะเล็กนะคะ แต่แม่หญิงภูมิใจมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปแม่หญิงจะยังลองปลูกอีกนะคะ จะทำให้ได้ดีกว่านี้ค่ะ ให้ฝักโตกว่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ให้ฟันหลอ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันกับที่ว่านกเขาอะมาจิกดอกนี้ตรงนี้หรือเปล่านะคะ แม่หญิงก็ไม่ได้ไล่อะค่ะ นึกว่าเป็นอาหารนก อันนี้เพื่อนๆคนไหนทราบขอข้อมูลด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะลองชิมสดๆ แบบว่ายังไม่ได้ต้มให้เพื่อนๆดูเนาะ มันสียึงมาเนาะแบบนี้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะไปต้ม พอดีนึ่งผักพอดี อืม มันค่ะ หอม ข้าวโพดดิบเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มีความหวานแล้วนะคะ นะคะเพื่อนๆ หวานแล้วนะคะเนี่ย หวานจริงๆค่ะ หวานธรรมชาติเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องชิม
อืม หวาน หวานจริง
หวานไหม หวานเนาะ
หวานหวานเลยอ่ะ
อืม คือวันเนี้ยออกหน้ากล้องไม่ได้นะคะแม่หญิง
เหมือนทับทิมเหมือนทับทิมนะ
แม่หญิงอยู่ อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่อยากออกหน้ากล้องเนาะ ก็เลยแบบว่ากัดให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ confirm ว่าหวาน เดี๋ยวแม่หญิงจะปรับปรุงแล้วก็หาสถานที่ที่เขาเจอแดดจัดๆกว่านี้นะคะ ปลูกให้ห่างกว่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ การปลูกพืชเนาะแม่หญิงก็เรียนรู้ไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแม่หญิงว่าชิดเกินไป เดี๋ยวจะเว้นระยะกว่านี้ ล็อตหน้าต้องดีกว่านี้ค่ะ แต่แค่นี้แม่หญิงก็ถือว่าประสบผลสำเร็จสำหรับแม่หญิงแล้วเนาะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจแม่หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากนี้แม่หญิงยังไม่เก็บค่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึง นี่นะคะ โอเค ชมสวน จะเรียกสวนดีไหม <laughs> ชมไร่ข้าวโพดแม่หญิงค่ะ ไร่พื้นที่ประมาณเมตรครึ่งคูณเมตรค่ะเพื่อนๆ